จริงๆตัวเลข19เนี่ยฮะ ฝั่งรัฐบาลเขาอาจจะบอกก็ต้องชมกันบ้างสิหมายถึงว่ามันได้ขนาดเนี้ย ในฐานะประชาชนคนหนึ่งอะฮะต้องชมไหมฮะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าต้องให้กำลังใจกันมากกว่าก็เข้าใจว่าในช่วงเวลาที่มีการเจรจามันก็คงจะ กดดันแล้วก็บีบคั้นกันมากๆนะคะว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้ทั้งผู้ประกอบการเกษตรกรภายในประเทศต้องเสียผลประโยชน์แล้วก็ในขณะเดียวกันประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเก็บภาษีมากจนเกินไปจนกระทบผู้ส่งออกเช่นเดียวกันนะคะแล้วพอมีตัวอย่างอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยที่ เปิดมาบอกว่าเปิดตลาด 100% นะมันก็ยิ่งกดดันฝั่งไทยว่าถ้าไม่เปิดแบบเขาเราจะโดนภาษีมากกว่าหรือเปล่าแถมยังจะมีเรื่องของไทยกัมพูชาเข้ามาเป็น
อืม
อีกหนึ่งปัจจัยที่มากดดันในเรื่องของการที่ ถ้าไม่มีการหยุดยิงก็จะไม่เดินหน้าเจรจาต่อแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็จริงๆให้กำลังใจมากกว่าค่ะเข้าใจดีว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจได้อย่างยากลำบากนะคะแล้วก็ การที่ในท้ายที่สุดผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดก็ถือว่าโอเคค่ะ